Nissan Almera 1.0 VL ครับ คันนี้ตัวเทอร์โบนะครับ VL Turbo ไฟหน้าไฟตัดหมอกต่างๆ ใสๆเงาๆครับ สภาพเดิม 100%ครับ ไม่เคยโดนอะไรมาเลยนะ ทั้งคันเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนี่ครับปูพรมกระดุมมาให้รอบคันครับพวงมาลัย multifunction ครับ จอกลาง touch screen นะครับ มีกล้องมองภาพรอบคัน 360 แอร์ออโต้ประวัติศูนย์คู่มือต่างๆ อยู่ครบๆ มือเดียวจากป้ายแดงนะฮะ ใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนครับผม ผมพาชมทุกซอกทุกมุมทุกจุดละเอียดมากแบบที่เขาจะดูรถมือสองกัน ผมพาดูหมดนะครับ ดูให้จบนะครับ ตัดสินใจซื้อได้แน่นอนครับผม ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้พามาชม Nissan Almera 1.0 VL นะครับ เข้ามาใหม่ๆ คุณผู้ชม รถปี 2021 ครับ เข้ามาใหม่ๆ คุณผู้ชม ไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์โคตรน้อยแล้วบอกเลยว่าสภาพใหม่กริบครับ ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มอะไรใด ๆ เนี่ยไม่เคยโดนอะไรมาเลย โคตรใหม่นะฮะบอกเลย แล้วฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับคันนี้ได้กล้อง 360 ครับ มีจอกลาง touch screen มาพร้อมกับกล้องถอยนะครับ ฟังก์ชันครบๆคุณผู้ชม แล้วบอกเลยนะฮะราคาโคตรถูก 349,000 บาทเท่านั้นนะครับ ปกติมาเนี่ยต้องมี 42 41 นะ รอบนี้มาแค่ 349 เท่านั้นนะฮะโคตรถูก ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับ สนใจนะครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 0623947748 แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อดูคลิปนี้ให้จบก่อนครับ พาชมละเอียดยิบครับ มาเริ่มกันเลย ไฟหน้านี่ครับ ได้เป็นไฟ Full LED ครับ ตัดกับไฟ Daytime ที่เป็น LED Light Guiding ครับ และมีไฟตัดหมอกมาให้ ไฟตัดหมอกก็ใสๆเงาๆครับ ไฟหน้าใสๆเงาๆ กระจังหน้าสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีโครเมียมและมีสีดำเงา ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวเลยนะฮะไฟตัดหมอกใสๆครับ เป็น Full LED เหมือนกันนะฮะไฟหน้า Full LED มีไฟ Daytime Light Running เป็น LED Light Guiding อีก นะฟังก์ชันครบๆเลย แก้มด้านข้างนะครับ แนบชิดสนิทกันครับ น้ำไม่มีรอยแยกรอยแกะใด ๆ นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับ เส้นสายชัดเจนนะครับ ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยรักยิ้มอะไรใด ๆ นะฮะด้านหน้าถือว่าสภาพเต็มร้อยครับ โป่งซุ้มล้อครับต่างๆ เนี่ย เส้นสายชัดเจนเลยนะครับ เส้นสายตัวรถชัดเจนนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรใด ๆ นะเดี๋ยวมาดูล้อกันบ้างนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆนิสสันขนาด 15 นิ้วครับ นะรัดด้วยยางโตโยต้าครับ ปี 24 นะได้ยางโตโยต้าปี 24 ผมว่าโคตรคุ้มเลยนะฮะ ดิสเบรกหน้านะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรก ดูด้านในซุ้มล้อ อาจจะมีพวกฝุ่นพวกดินหน่อยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะฮะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ วันนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรใดๆนะฮะจะมีฝุ่นมีอะไรนิดหน่อยนะครับ กระจกหน้าเดิมๆนิสสันครับ นี่ กระจกเดิมเห็นไหมจะมีฝุ่นมีอะไรหน่อยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีมูลนกมีอะไรนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้ล้างเก็บงาน มาเดี๋ยวมาดูกระจกมองข้างครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟ เลี้ยวในตัว แล้วก็มีกล้อง 360 มาให้นะครับ กระจกด้านข้างเดิมๆนิสสันทุกบานครับ ไม่เคยโดนชนมาแน่นอนแบบนี้นะฮะสบายใจได้เลยนะครับ มาดูด้านในได้เบาะผ้าครับนะเบาะผ้าสีขาวสลับกับสีดำนะใหม่มากดูจากสีขาวเนี่ย ใหม่มากๆคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านในครับ ปูพรมกระดุมมาให้ ปูพรมกระดุมมาให้รอบคันครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันด้านในกันหน่อย มีจอกลางทัชสกรีนนะครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 เดี๋ยวผมมาลง detail ให้ฟังด้านในนะฮะดูเลขไมล์ครับ 65,000 โลเท่านั้นนะครับ แล้วหน้าปัดเป็น LED นะครับ เป็นจอดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ ประวัติศูนย์ครับ นี่คู่มงคู่มือต่างๆอยู่ครบๆเลยนะฮะคู่มือผู้ใช้งาน นะฮะอันนี้ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ อันนี้คู่มือผู้ใช้รถนะครับเห็นไหมคู่มงคู่มือต่างๆอยู่ครบๆนะครับ ประวัติศูนย์แน่นอนแบบนี้เดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อยนะครับเดี๋ยวแกะสปอตเม็ดอาร์คให้ดูสปอตเม็ดอาร์คหน่อยนะครับ เรียงเม็ดสวยๆครับ นี่ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะนะครับ เดิมๆลึกๆแบบนี้นะฮะไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะไม่มีการตัดต่อตัวรถใดๆ <coughs> ขออภัยครับ เดิมๆนะฮะไม่มีการตัดต่อแน่นอนตัวรถนะครับ เดิมๆทุกจุดครับ นี่ แผ่นเพจอเมร่าเหมือนเดิมนะแผ่นเพจกันเปื้อนครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีการขันไขขยับนะครับ หัวน็อตที่เสาบีแปลว่าประตูด้านนี้ไม่เคยโดนมาแน่นอนนะฮะ กระจกเดิมๆนิสสันทุกบานครับ เดิมๆนิสสันทุกบานเลย เบาะผ้าตึงๆนะฮะ เบาะผ้าใหม่มากคุณผู้ชมนะครับ คันนี้ด้านหลังมีช่องชาร์จ USB ให้1ช่องครับปูพรมกระดุมมาให้รอบคันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถฝั่งนี้ครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คครับเรียงเม็ดสวยๆครับคุณผู้ชมเดิมๆนะฮะไม่มีร่องรอยการตัดต่อตัวรถ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊แบบนี้ไม่มีกลับสีมาแน่นอนนะครับ เรารับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายนะครับ กลับสีกรอไม่เจอปัญหาพวกนี้รับซื้อคืน 100%เต็มจำนวนครับ ดูสันเหลี่ยมตัวรถครับคมสวยชัดเจนนะครับโป่งซุ้มล้อต่างๆ คมสวยชัดเจนนะฮะ ยางเนี่ยได้ยางโตโยต้าปี 24 ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับนะ4ล้อเลย แก้มด้านข้างด้านหลังเนี่ยแนบชิดสนิทกันแบบนี้แปลว่าไม่เคยโดนอะไรมาแน่นอนนะครับ ความเป็น Nissan Almera ครับกรอบไฟท้ายเขาจะเป็นสีดำนะฮะ จะเป็นเหมือนขอบตาสวยงามครับ แล้วตัวไฟด้านในเนี่ยใสๆเงาๆครับ ไม่มีร่องรอยเบียดรอยขูดอะไรใด ๆ ใหม่มากๆนะฮะสเกิร์ตด้านหลังนี่ครับก็ จะเป็นเหมือนลาย Kevlar นะครับเนี่ยจะเป็นเหมือนลาย Kevlar อันนี้คือเดิมๆมาจากศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.0 VL Turbo ครับ คันนี้วัยรุ่นพันโบถูกใจแน่นอนนะฮะด้านหลังมีพรมกระดุมมาให้อีกโคตรใหม่คุณผู้ชมนะฮะพรมกระดุมด้านหลังมีมาให้ พร้อมเดี๋ยวดูสักหลาดโอ้โหสักหลาดดำเงาเลยคุณผู้ชม ไม่มีรอยด่างรอยฉีกขาดอะไรใด ๆ นะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นสภาพรถเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นรถเข้ามาใหม่นะฮะ ที่เติมลมยางนะครับ อุปกรณ์เปลี่ยนยางฉุกเฉินอะไรต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดู ซีลทางมะพร้าวนะฮะ นี่ เดิมๆหมดครับสปอร์ตเมนอาร์คเรียงเม็ดสวยๆ เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาดูคานด้านหลังกันบ้างนะครับ คานด้านหลังใหม่ๆ สวยๆครับ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อการแก้งานอะไรใด ๆ เลยนะครับ เดิมๆโรงงานแน่นอนแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูฝากระโปรงด้านหลังกันนะครับ ฝากระโปรงนะครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับครับ ซีลเนี่ยเอาเล็บจิกเป็นรอยเล็บเลยนะครับ นี่คือซีลเดิมๆนะฮะ ตัวฉนวนรองนะครับ เป็นแผ่นสักหลาดเนี่ย เดิมๆนะครับ ใหม่มากๆคุณผู้ชมดูใหม่กริบครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดรอยเปื้อนรอยด่างอะไรใดๆนะฮะสภาพคือใหม่กริบเลยหัวน็อตฝั่งนี้ครับไม่มีการขันไขขยับอะไรใด ๆนะครับซีลเดิมๆนะครับจิกต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะ เพราะอะไรทำไมถึงต้องดูหัวน็อตคุณผู้ชมฝาท้ายนะฮะจะอยู่ด้านหลังแบบนี้ นะครับ ถ้าเวลาโดนชนเข้าด้านท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าช่วงนี้ก่อนแน่นอนนะครับ แล้วพอโดนฝากระโปรงโดนเนี่ยยังไงก็ต้องถอดหัวน็อตตรงเนี้ย ไปแก้งานฝากระโปรงนะฮะไปทำสีไปเคาะอะไรต่างๆ ก็ช่างนะฮะยังไงก็ต้องถอดหัวน็อตแต่อันนี้ไม่มีร่องรอยการถอดแปลว่าไม่เคยโดนชนมาแน่นอนเดิมๆสนิทครับ มาดูรางน้ำครับ แก้มด้านหลังเนี่ยไม่เคยโดนมาแน่นอนนะสปอร์ตเมนอาร์เห็นชัดเจนไม่มีรอยเชื่อมแก้งานนะครับ รอยเดิมๆมาจากโรงงานนะฮะฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมแก้งานอะไรใดๆสปอร์ตเมนอาร์เห็นชัดเจนนะครับ แล้วแก้มด้านข้างแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะฮะเนี่ยแนบชิดสนิทกันแบบนี้ไม่มีรอยแยกนะครับแปลว่าไม่เคยโดนมาแน่นอน ไฟท้ายด้านนี้ครับใสๆเงาๆนะไม่มีรอยเบียดรอยขูดรอยแตกรายงาอะไรใดๆนะฮะสภาพคือเดิมหมดคุณผู้ชม ไฟท้ายก็ของเดิมๆนิสสันครับทั้งสองด้านเหมือนกัน นะฮะ ไฟท้ายเดิมๆนิสสันเหมือนกันครับคันนี้สวยงามเลยคุณผู้ชม และบอกเลยนะ ตอนนี้นะครับ เฉพาะ เดือนนี้นะ ดอกเบี้ยพิเศษครับ เริ่มต้นที่ 2.10 เท่านั้นนะครับ โคตรพิเศษคุณผู้ชมนะสันเหลี่ยมตัวรถคมชัดเจนครับนะเส้นสายตัวรถต่างๆนี่ครับโป่งซุ้มล้อคมๆครับ ดอกเบี้ยพิเศษเดือนนี้ผมบอกเลย ไม่มีที่ไหนแล้วนะคุณผู้ชมไปหามาได้เลยนะครับ เต็นท์ทั่วประเทศนะครับ มีที่ไหนเต็นท์มือสองได้ดอกเบี้ย 2.10 บ้างนะฮะมีที่เพชรยนต์ครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ เพราะว่าเราเป็นรถมาตรฐานครับ แล้วแข่ง ของธนาคารธนชาตเราได้ที่1ครับมีการตรวจรถโดนใจนะครับ ส่งกับธนชาตเยอะที่สุดและรถเรามาตรฐานที่สุดครับ เราเลยได้รางวัลที่ 1 มานะฮะลองมาดูที่บริษัทได้ครับ มีถ้วยรางวัลการันตีจากธนชาตเลยนะครับ ว่าเราได้ที่ 1 ในงาน Champion of the Year ครับ เดี๋ยวปีนี้มีอีกครับคุณผู้ชมนะต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้ที่ 1 อยู่หรือเปล่านะจะครองแชมป์ไว้ได้หรือเปล่า แต่ผมก็มั่นใจนะ เพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยครับเพชรยนต์ของเรา เต็มที่กันมากๆกับงานขายแล้วก็การดูรถนะครับ เราดูรถให้เป็นพิเศษทุกๆท่านนะครับ รถเนี่ยก่อนจะส่งมอบให้ทุกคนนะ ผมส่งตรวจรถก่อนแล้ว 274 จุดครับ บันทึกไว้ในประวัติของ TTB เลยว่ารถคันนี้เคยตรวจแล้วนะครับ 274 จุด แล้วเก็บใบ cer ไว้ให้คุณผู้ชม เอาเป็นเจ้าของรถนะครับ เก็บใบ cer ไว้ได้เลยนะ ผมเป็นไฟล์ PDF ให้เลยนะครับ ว่ารถคุณผ่านการตรวจ 5 ดาวมาแล้วเรียบร้อยครับ ได้ 5 ดาว อันนี้รอยคีบโรบอทนะครับ รอยเดิมๆนะฮะ ผมตรวจ 274 จุดเสร็จปุ๊บนะผมเอารถเข้าบริการไทยพัฒน์ครับนะเหมือนบีควิกคอพิทอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เราซื้อแฟรนไชส์มาไว้ในบริษัทเรียบร้อยนะครับ บริษัทไทยพัฒน์นะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้จักนะครับไทยพัฒน์นะฮะเรื่องช่วงล่างยางแบตเตอรี่ก็มาตรฐานครับ อุปกรณ์ที่มาตรฐานมีห้อย4ตัวนะผมเอารถคุณนะครับขึ้นห้อยเช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยก่อนจะส่งมอบรถนะครับเผื่อลูกค้าบางคนซื้อรถมือสองไปนะครับออกจากร้านต้องไปแวะเปลี่ยนยางก่อนนะครับเพราะว่ายางเก่า หรือว่าต้องไปแวะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ถ่ายมาให้ บางคนออกไปได้2วันแบตหมดนะแต่เราเช็คให้ครับถ้า CC ค่า CCA ไม่ถึงนะครับ เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ ถ้าปีเก่าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ แล้วเรารับประกันแบตเตอรี่อีก 1 เดือนคุณผู้ชมนะ30 วันของเพชรยนต์นะครับรับประกันเรื่องแบตเตอรี่เรื่องระบบไฟฟ้านะครับ เรื่องระบบเครื่องยนต์ แล้วก็เรื่องระบบแอร์นะฮะ สปอร์ตเม็ดอาร์เห็นชัดเจนคุณผู้ชมนะครับ ลึกๆเลยนะครับ เรียงเม็ดสวยๆแบบนี้ ไม่มีรอยตัดต่ออะไรใด ๆ นะครับ แล้วถ้ารถเราไม่ดีจริง เราไม่กล้ารับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับ รับประกันอันนี้นะ รับประกันชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหาย เจอปัญหาพวกนี้รับซื้อคืน 100%เต็มจำนวนครับ ดูแป้นเบรกครับเดิมๆไม่มีร่องรอยสนิม นะครับแปลว่าคันนี้ไม่เคยจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อน ชึ่งเดียวติดครับ นะแป๊บเดียวเลย นะเครื่องยังฟิตฟิต นี่จอเป็นดิจิตอลนะครับ ผสมกับ แบบอนาล็อกนะฮะ ไมล์ 65,000 โลเท่านั้น ใช้งานไปน้อยมากๆ คุณผู้ชมนะครับพวงมาลัยได้ multifunction ครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็ ตัวกระจกเนี่ยเป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะนี่พับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย มีกล้องมองภาพรอบคัน 360 ครับ อ่ะครบเลยนะครับ ครบจบเลยมีกล้อง 360 แบบนี้นะฮะแล้วเลือกมุมได้นะครับ ว่าจะดูมุมไหนนะครับ นี่เลือกมุมได้ แล้ว touch screen ได้ จอกลาง touch screen อีกต่างหาก มาในราคา 349,000 บาทเท่านั้น เรียกว่าถูกกว่า Vios ตัวเริ่มต้นอีกนะครับ ต้องรีบมาจัดเลย Vios ตัวเริ่มต้น Entry นะครับ ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย จอยังเป็น วิทยุ AM FM อยู่เลยนะครับ อันนั้นอะ359,000 บาท ไม่แสนกว่า อันเนี้ยไม่แค่ 60,000 โล คุณผู้ชมได้กล้อง 360 แล้วได้จอที่ touch screen ได้อะครับ เนี่ยมีกล้อง 360 มีจอกลาง touch screen รองรับบลูทูธต่างๆนะครับ ตัว Vios เนี่ยยังไม่มีบลูทูธเลยนะฮะเป็น AM FM ล้วนๆเลยนะครับ แต่อันเนี้ยมีทั้งบลูทูธจอสัมผัสได้กล้อง 360 แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ ฟังก์ชันครบขนาดนี้คุณผู้ชมในราคา 349,000 บาท ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาท ผมว่าโคตรคุ้มนะฮะแล้วประวัติศูนย์สามารถเช็คได้นะครับ สภาพใหม่ๆ กิ๊บๆคุณผู้ชม ดูหลังคาไม่มีร่องรอยยันรอยเจิมอะไรใด ๆ เลยนะครับ ที่บังแดดนะครับ มีกระจกสองหน้าทั้งสองฝั่งนะครับ มีกระจกสองหน้าทั้งสองฝั่ง ฟังก์ชันครบครบเนี่ย ฟังก์ชันครบเลยคันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่าโดนนะฮะน่าจัดมาก ใครสนใจมาจัดได้เลย ติดต่อต้าเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย 0623947748 นี่ครับ ต้าที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ มาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ 1,000 โบ ขออนุญาตค้ำฝากระโปรงนิดนึงนะครับ คันนี้ โอเค เรียบร้อยเนี่ยมาดูกัน ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบนะฮะ ฟังก์ชันครบครบคุณผู้ชมนะฮะแล้วเครื่องยนต์เนี่ยใหม่ๆกริบๆครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับ ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมา ไม่มีเขม่าวควันนะฮะนี่อันนี้เครื่องติดอยู่ไม่มีเขม่าวควันนะครับ สภาพเดิมๆนะครับเดิมๆทุกจุดคันนี้ มาดูหัวน็อตครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับ ที่หัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆนะครับ เล็บจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับ เดิมแน่นอน แก้มด้านข้างครับ หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับ แล้วแนบชิดสนิทกันแบบนี้ เดิมๆมาจากโรงงานแน่นอนนะครับ คานหม้อน้ำนะครับ หัวน็อตคานหม้อน้ำเนี่ยไม่มีการขันไขขยับสติ๊กเกอร์เตือนต่างๆ อยู่เหมือนเดิมครบๆนะครับ แต้มสีโรงงานยังอยู่นะฮะแบบนี้ด้านหน้าไม่เคยชนมาแน่นอนนะครับ แบบนี้นะด้านหน้าเดิมๆแน่นอนนะครับผมมาดูแก้มด้านข้างฝั่งซ้ายครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีการขันไขขยับ เส้นสายแนบชิดสนิทกันแบบนี้ เดิมๆโรงงานแน่นอนครับ หัวน็อตฝากระโปรงครับ ไม่มีรอยขยับครับ ซีลเนี่ยจิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้ นี่คือซีลเดิมๆโรงงานนะฮะ ซีลทางมะพร้าวต่างๆนะครับ สีเนี่ย ชัดเจนครับซีลเดิมๆนะ สปอตเม็ดอาร์คเห็นเรียงเม็ดสวยๆครับ เบ้าโช้คครับ อันนี้คือซีลนะไม่ใช่รอยเชื่อมนะ ถ้าเป็นรอยเชื่อมเนี่ยแปลว่าเคยแก้งานมาแน่นอน นะครับ นี่ซีลนะครับจิกแล้วเป็นรอยเล็บนะครับสปอตเม็ดอาร์คเห็นชัดเจน เบ้าโช้คเนี่ยคือจุดที่แข็งที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมของตัวรถนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นรอยเชื่อมรอยแก้งานมาเนี่ยคุณผู้ชมสันนิษฐานเลยว่าเคยชนหนักเคยแก้งานมาแน่นอนนะฮะแต่อันนี้คือเดิมๆหมดครับ 349,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา สนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 0623947748 เบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับต้าบริษัทเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษายินดีช่วยเหลือทุกท่านเลยนะครับผมยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบรถราคาถูกๆแบบนี้คุณภาพดีๆ แบบนี้นะครับ ติดตามช่องนี้ไว้ครับ แต่ก็ต้องรีบดูหน่อยนะ เพราะว่าผมอัปเดตไปเนี่ย ไม่กี่วันก็ขายแล้วครับรถนะมาไวไปไวมากนะครับผมสนใจติดต่อเบอร์โทรนี้มาได้เลยนะครับ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายที่บริษัทเพชรยนต์ รถเป็นพันคันครับ รวมทั้ง 3 สาขานะ เป็นพันคันนะครับผม ยังไงฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ